ขอไมค์สักตัวได้ไหมฮะ ขอคุยกับทีมคัลแลนก่อนแล้วกันนะครับเอาล่ะชื่ออะไรกันบ้างฮะชื่อ คุณแบมนะ
ครับ
ชอบคัลแลนและพี่จองเพราะอะไรครับ
ว่า หล่อมากแล้วก็มีแต่ positive มีแต่ความแบบ positive ใจ
ร้อนมากครับ
ค่ะ คนต่อไปชื่ออะไรฮะ
ชื่ออีฟค่ะ
ชอบทั้งสองคนเพราะอะไรฮะ
ที่เป็นคนยิ้มง่ายแล้วก็คิดบวก
เขาชอบรอยยิ้มของคุณนะ
ขอบคุณครับ
ครับแล้วคนสุดท้าย
สวัสดีครับ
ชอบเพราะอะไรฮะ อ๋อ ชอบที่คุณเป็นคนคิดบวก positive thinking
ขอบคุณครับ
ครับเอาล่ะมาทางทีมพี่จองบ้างแนะนำตัวหน่อยฮะเชิญครับ เชิญเลยฮะตื่นเต้นตื่นเต้น
สวัสดีค่ะชื่อเหมียวค่ะชอบพี่จองค่ะ
สวัสดีครับ
ใจเย็นๆคุณเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นที่ชอบคัลแลนและพี่จองเพราะอะไร
ชอบทัศนคติของพวกเขาค่ะแล้วก็ เหมือนพวกเขา ทำให้เรามีมุมมองที่ดีขึ้นอย่างเช่นตัวหนูเองเป็นคนที่แบบหน้าไม่ค่อยยิ้มอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้มาดูพี่จองอ่ะแล้วพี่จองยิ้มตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเขายิ้มเรามีคนรักเขาเยอะมากเลยอะค่ะเราก็เลยอยากมีคนรักกับเขาเราก็เลยพยายามยิ้มเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
คุณทำให้เขายิ้มได้
ผมใช่ครับ
ท่านต่อไปท่านต่อไปใจเย็นๆใจเย็น แนะนำตัวเลยฮะ
ก้อยค่ะ
คุณก้อยชอบทั้งสองท่านเพราะอะไรฮะ
ก็ทั้งสองคนยิ้มเก่ง ยิ้มเก่งแล้วก็ทัศนคติดีแล้วก็ทำให้เรามีความสุขได้ทุกวัน
เพราะว่าพี่จองและคัลแลนทำให้เขามีความสุขในทุกๆวัน everyday เลยฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ สุดท้ายฮะพี่ครับ
สวัสดีค่ะชื่อพีค่ะ
ครับ
ได้
อ๋อเป็นเมนคัลแลน แต่อยู่กับพี่จองได้อยู่ก็ได้เนาะที่ชอบเพราะอะไรครับ
ตอนที่แบบดาวๆงาน
อ๋อ
แล้วพอเจอเขาก็เออไม่เป็นไร อย่างเงี้ยค่ะ
ว้ายถามจริง มันพอเปิดได้ไหม สามารถไหมพี่ไม่เป็นการไอ้นี่ใช่ไหมขออนุญาตนะคะพี่เขาอนุญาตให้ชมคุณคัลแลนคุณคัลแลนมาเร็ว ชื่อคุณ
สวัสดีครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับรู้จักกันแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเริ่มให้ทีมคัลแลนเป็นคนที่เริ่มต้นเล่นก่อนนะครับวิธีการ